จากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมไปเที่ยวพระพุทธบาทผาหนามมาครับ ก็คือ EP นี้จะแวะกินข้าวระหว่างทางครับ ระหว่างทางกลับบ้านนะตอนนี้ครับ ก็จะผ่าน อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านครับ อยู่ป่าซางครับ อยู่ลำพูนนี่แหละ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศเนาะถ้าท่านผู้ชมท่านใดไปเที่ยวบริเวณละแวกนี้ก็ ถ้าจะแวะมากินข้าวหรือมา พักผ่อนหย่อนใจบริเวณตรงนี้ได้ก็คือเป็น ที่อ่างเก็บน้ำนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ แม่วังส้านเนาะก็จะมีแพมีอะไรสั่งอาหารกินกันได้ครับ นั่งเที่ยวนั่งชิวๆกันนะบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศโดยรอบครับ กับโอกิ๊ฟ Channel เนาะ EP ต่อจากไปเที่ยว พระพุทธบาทผาหนามเนาะวัดพระพุทธบาทผาหนามโอกิ๊ฟ Channel ครับวันนี้มาเที่ยวกันที่อ่างเก็บน้ำแม่วังส้าน ป่าซางเนาะจังหวัดลำพูนครับผม ครับท่านผู้ชมจุดแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็น ร้านอาหารเนาะซุ้มอาหารก็คือ เราสามารถจะมาสั่งอาหารไว้ก่อนได้ครับแล้วค่อยไปเลือกซุ้มที่เราจะนั่งนะจะเป็นแพลอยน้ำ เป็นซุ้มที่นี่ครับ ผมก็ตรงนั้นละที่พี่เตี้ยจอดอยู่ แล้วก็นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วครับ ก็คือ นักท่องเที่ยวหรือ ชาวบ้านละแวกนี้ก็จะมากินกันมากินข้าวมาทำกิจกรรมในครอบครัวอะไรเงี้ยพักผ่อนหย่อนใจนะข้างหน้าก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะแม่วังส้านนะ ป่าซาง นี่นะบรรยากาศโดยรอบครับ ก็ข้างๆก็จะเป็นภูเขานะท่านผู้ชม เขียนหรือเปล่า นี่นะแต่ผมก็สั่งอาหารไปแล้วครับเมื่อกี้สั่งไป3อย่างนะ กลับมาจากเที่ยวครับพระพุทธบาทผาหนามนะ ก็คือแวะนั่งกินข้าวกินอะไรก่อนแล้วค่อยกลับบ้านครับ กับโอกิ๊ฟ Channel ครับนี่ครับก็จะมีซุ้มต่างๆนะท่านผู้ชมก็เลือกหา ตามใจเลยครับ ตามความชอบเลย จะมี2ร้านนะ3ร้านนะ ตรงนี้1นะ2แล้วก็ตรงนี้3ผมมาหลายครั้งแล้วที่ตรงนี้แต่ก่อน ที่ตรงนี้ก็คือย้ายนู่นอยู่ตรงสีฟ้าครับ พอดีตัวนี้เขาเปิดละเปิดให้แบบ ให้มันนั่งได้แล้วเขาก็เลยแบบ ย้ายร้านค้าคือตั้งตรงนี้เราก็สามารถจะ มานั่งทานข้าวบริเวณตรงนี้ได้ครับนี่นะ บรรยากาศโดยรอบๆครับผมก็นั่งตรงนี้ เพราะว่าแม่แกนั่งพื้นไม่ได้ครับจะมี ที่ยืดขาอะไรเงี้ย ก็สั่งไปแล้วอาหาร ก็รอมาส่งมาครับ ก่อนกลับบ้านครับ และพาท่านผู้ชมมา หาสถานที่ทานข้าวครับบริเวณตรงนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ ทานข้าวนอกบ้านบ้างครับกับวันนี้เนาะ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับก็จะมี นี่ครับมีลูกค้าก็นั่งทานกันมีอะไรครับตรงนี้ บรรยากาศดีครับ ถ้าช่วงสงกรานต์เนี่ยเยอะครับบริเวณตรงนี้สามารถจะลงไปเล่นน้ำได้ นี่นะภาพรวมๆครับ อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านนะ นี่นะท่านผู้ชมท่านใด หาสถานที่ กินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็เชิญนะครับบริเวณตรงนี้เนาะอยู่ป่าซางนะท่านผู้ชมพิมพ์หาไปใน Google ก็เจออยู่แล้วแหละแล้วก็ตามแผนที่มันมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวรออาหารก่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวว่าผมสั่งอะไรไปบ้างเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อาหารที่ผมสั่งไปก็ได้มาแล้วครับนี่3อย่างนะ นี่ก็เป็น นี่หมูน้ำตกนะแล้วก็นี่ก็เป็นยำทะเลนี่ก็เป็นตำทะเลนี่ข้าวสวย อ่ะแม่โอเคเนาะกินให้หมดนะครับ แบงค์ กินให้หมดนะครับ <laughs> นี่ จากการไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวที่หลีเนาะก็ไกลอยู่ครับจากที่บ้านผมไปก็ประมาณ80 โลนะ นี่อยู่ป่าซางแล้วอยู่ ใกล้ถึงบ้านแล้วแหละก็เลยแวะกินข้าวที่นี่ครับอ่างเก็บน้ำเนาะแม่วังส้านนะครับ ลำพูนเนี่ยครับ นี่เนาะ นี่เขาก็มีป้ายบอกเนาะเขาบอกว่านี่ผมอ่านให้ฟังก็คืออาหารนะ อาหารสั่งอาหารด้านบนก่อนแล้วลงมา ก่อนลงมานั่งซุ้มค่ะก็คือเราต้องสั่งอาหารก่อนนะแล้วค่อยลงมาก็คือเขาไม่เดินมาหาเรานะเราต้องเดิน ไปที่ซุ้มตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็สั่งเสร็จแล้วค่อยมาเลือกที่นั่ง นี่ครับวันนี้ก็3อย่างเมนูวันนี้ กินทั้งหมดครับวันนี้ กับโอกิ๊ฟ Channel ครับเดี๋ยวขออนุญาต จัดการกับอาหารทานอาหารก่อนนะครับผม ไปสำหรับการมาทานข้าวกันที่ อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านนะครับลำพูนเนาะก็กินเนี่ยครับก็คือเรียบร้อยแล้วก็กินไม่หมดอยู่อย่างหนึ่งครับนี่ก็เลยใส่กล่องกลับบ้านไปฝากเจกิฟครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำพูนก็อย่าลืมมาทานข้าวนะครับหาที่ทานข้าวอะไรเงี้ยผมแนะนำมาที่อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านก็ได้ก็คือ บริเวณตรงเนี้ยเขาตกปลากันด้วยครับท่านผู้ชมท่านใดชอบตกปลาเนาะก็คือมานั่งตกปลากันได้ครับในอ่างเก็บน้ำเนาะนี่ ข้างหลังผมนู่นนะครับก็คือ นั่งตกปลาอะไรกันได้เงี้ยก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้โอ กิ๊ฟ Channel นะทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับขอฝากช่องโอ กิ๊ฟ Channel ด้วย โอเคขอจบคลิป นี้เพียงเท่านี้ฮะสำหรับการมาเที่ยว อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านครับป่าซางนะ ลำพูน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ